คนอื่นส่วนใหญ่จะอยากจุ่มให้ได้ secret ใช่ไหม แต่กล่องเนี้ยแนะนำจุ่มให้ไม่ได้ secret ดีกว่าอ่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวโมเดลที่น่าสนใจกัน มันก็คือประติมากรรมลูฟี่เป็นงานทามาชิบันไดของแท้ เอาล่ะเรามาแกะกล่องกันดีกว่า ข้างในเนี่ยมันเป็น bubble อยู่เลยของปลอมเปล่าวะ นี่ครับเป็นลูฟี่ที่เป็นรูปของเนื้อหาในมังงะวัสดุทำมาจาก พลาสติกแข็งๆ สามารถตั้งโชว์แบบนี้ได้หนึ่งสองชุบโอ้โหลูฟี่สีทอง คือเราไม่รู้เลยว่ามันเป็นตัวไหน เพราะว่าในกล่องเนี่ยมันไม่มีการ์ดมาให้เลย หรือว่ามันคือ secret เนี่ยอันนี้มันเป็นลายอนิเมะน่าจะเป็นตอนที่สู้กับไคโด มันเป็นลายมังงะนะน่าจะเป็นตอนที่เอสตายแพ็กเกจมันไม่ลงทุนเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นโมเดลของกลุ่มลูฟี่ในชุด Egghead นะ นี่ก็คือลูฟี่ในชุดนามินะครับ เป็นนามิตั้งแต่ภาคแรกเลยนะ เพิ่งสังเกตเห็นว่าตัวลูฟี่มันมีรอยหน้ายิ้มด้วยนะ แล้วก็มีรอยแผลเป็น อันนี้จะทำมาเป็นแบบพลาสติกแนวด้านนะ ตัวที่อยากได้มาแล้วโซโลในคราบลูฟี่นะครับ ก็จะใส่เป็นโซโลชุดแรกที่ได้เจอเลยนะ นี่ก็คือลูฟี่ในคราบลูฟี่ครับ น่ารักดี ตัวนี้น่าเก็บทุกคน จะเป็นลูฟี่ที่เป็นรูปค่าหัวสี่จักรพรรดิ แล้วก็กล่องสุดท้าย เห็นถุงแล้วรู้สึกเหมือนของปลอมเลย แต่ไม่ใช่ของปลอมนะ เราซื้อมาจากร้าน Official ตัวนี้จะเป็นลูฟี่ที่มีสัญลักษณ์ to be continue นะ ถ้าใครดูอนิเมะจะเห็นสัญลักษณ์นี้ตลอด ตอนนี้สรุปได้ว่าถ้าใครซื้อยกบล็อกนะ ก็จะได้ตัวพิเศษทันที ซึ่งพี่หมิงมองว่าตัว secret ไม่ค่อยน่าเก็บเลย ตัวนี้สวยน้อยสุดเลยพูดจริงๆ ตัวที่น่าเก็บมันจะเป็น สาม ตัวละครนี้ ตัวนี้น่าเก็บมาก ถ้าเอามาวางเรียงกันนะ ถ้าใครจุ่มได้ก็ขอให้ได้ สาม ตัวนี้นะ